สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Joy Sophia Channel นะคะ วันนี้จอยจะมารีวิว จะไปซื้อกับข้าวมาเนาะ ซื้ออะไรมาบ้างวันนี้ ก็ น่าค่ะจะซื้อ ส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวาน1กระสอบ แล้วก็ซื้อ กระเทียม แล้วก็หอมแดง อันนี้กะจะมา ทำน้ำยาขนมจีน ทำเป็นน้ำยา เขาเรียกอะไรอะน้ำยาปลากระป๋องใส่กะทิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยแหละค่ะ ก็จะก็ไปซื้อ พวกผักมา นี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะอย่างเงี้ย แล้วก็กล้วยผลไม้เนาะ แล้วก็ ซื้อกีวีมาแพ็คนึงให้น้องโซเฟีย แล้วก็พวกแบบเนี้ยค่ะ เขาก็จะกินกับขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีกะทิ กะทิจนหมดกะทิของอร่อยดีมันหมดเนาะ ก็ซื้อแบบ ง่ายๆจากเรมาทูส แล้วก็ อะไรอะน้ำพริก จะมาทำน้ำยานั่นแหละ จะทำให้มันแบบแดงๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็จะเป็น น้ำมันมะกอก เนี่ยเวลาทอดเวลาอะไรจะพวกจะชอบกินแบบนี้ไม่ชอบแบบกินแบบว่า อันเนี้ยมันจะใส่สลัดใส่อะไรมันก็อร่อยมันแบบว่าไม่ได้แบบอะไรมากนะ แล้วก็ มีผักค่ะผัก ก็ซื้อปีกไก่มาให้น้องโซเฟียด้วย ปีกไก่ เดี๋ยวไว้ทอด ปีกไก่เอาไว้ทอดให้น้องโซเฟีย แล้วก็ผักสปินัชมันเป็นเหมือนผักขมอะเนาะเหมือนผักขมอะเดี๋ยวไปล้างแล้วก็กินกับขนมจีนค่ะเพื่อนๆอร่อย เนี่ยค่ะก็จะได้ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ซื้อขนมปังแบบนี้มาให้น้องโซเฟียด้วย เขาจะได้แบบห่อข้าวไปโรงเรียนเนาะ เขาชอบห่อไปโรงเรียนแล้วก็ จะได้ผักอันนี้มาด้วยค่ะทุกคนดูดิ มันเป็นเหมือน กลิ่นมันก็ไม่ได้หอมมากเหมือนของบ้านเราหรอก มันเป็นเหมือน สาระแหน่ก็ไม่ใช่สาระแหน่ฝรั่งเหรอ เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันเห็นมันสดดีเนาะเนี่ย ก็เลยซื้อมา2ห่อค่ะทุกคน ซื้อมา2ห่อไม่ใช่สาระแหน่สิ มันเป็นเหมือนผักอีตูผักอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนผัก นั่นแหละ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย คนชอบกินผักเนาะอะไรอะไรก็เป็นผักไปหมดเนาะก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนก็ได้ประมาณอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยไปซื้อของมา เนี่ย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็จอยก็จะไม่ค่อยอยากแบบลงคลิปอะไรมากก็จะมีคลิปแบบว่า นิดๆหน่อยๆลงไม่ได้แบบว่าลงจริงๆจังๆอะไรเนาะก็ จอยก็แค่แบบว่าลงคลิปให้ดูแบบชีวิตประจำวันจอยจะแบบว่าเปลี่ยนแนวมาทำแบบว่าชีวิตประจำวันแบบ vlog อะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบจะ รีวิวชีวิตประจำวันว่าจอยตื่นขึ้นมาทำอะไรบ้างไปทำงานกี่โมงกลับมากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจอยจะปรับแนวให้มันเป็นประมาณนั้นแล้วก็ ช่วงนี้ก็จอยก็ยังไม่ผ่าน 4,000 ชั่วโมงเนาะ ก็เหลืออีกนิดนึงค่ะทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้จอยเดี๋ยวจอยห่างหายไปจากเพื่อนๆก็ถามนะคะว่าจอยหายไปไหนทำไมไม่เห็นขึ้นไลฟ์เลยอะไรอย่างเงี้ยผ่านแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยจอยยังไม่ผ่านค่ะทุกคนแต่ว่าจอยยังไม่ค่อยว่างแบบว่างานทั้งงานหลวงงานราษฎร์เยอะมากเลยขนาดจะไปตามเพื่อนหรือว่า หมายถึงว่าไปเฝ้าเพื่อนเวลาเพื่อนๆขึ้นไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยจอยก็ไม่ได้มีเวลาไปตามแต่จอยจะพยายามตามเพื่อนๆหลังบ้านให้แบบว่าย้อนหลังให้ดูคลิปให้ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า หวังว่าเพื่อนๆคงจะแบบว่าคิดถึงกันนะคะจอยก็คิดถึงทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ค่ะจอยมารีวิวแค่จอยออกไปซื้อของได้อะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะไม่อยากบอกไม่ใช่ไม่อยากบอกหรอกแต่ว่า ของมันต้องกินต้องใช้เนาะมันจะแพงหน่อยมันมีบางอย่างที่แพงบางอย่างที่ก็ไม่ได้แพงอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปหา มันที่อยู่ที่นอร์เวย์ก็รู้อยู่แต่มันไม่มีของอะไรที่มันถูกหรอกค่ะเพราะว่า ของทุกอย่างมันก็แพงเนาะเพราะว่าที่นอร์เวย์ภาษีมันก็แพงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อย่างว่าเนาะเราเป็นคนขายของเหมือนกันเรารู้ว่า ถ้าเราขายแบบว่าถูกๆหรือว่าอะไรเราก็ต้องได้กำไรเราต้องมีกำไรอะค่ะเนาะเนาะนั่นแหละทุกคนก็เข้าใจกันเนาะแต่ว่าหาว่าบางคนคิดว่าอุ้ยทำไมกินแต่ของแพงๆแต่ว่ามันไม่ใช่ค่ะทุกคนมันต้อง มัน มันไม่ได้จำเป็นต้องกินอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ เนาะเราก็ไม่อยากให้ตัวเราเองอดอ่ะก็ต้องมีอาหารมีอะไรกินเพื่อจะแบบว่า เนาะ มีแรงที่จะทำงานหรือว่ามีแรงที่จะต่อสู้อะไรทุกๆวันไปอะไรอย่างเงี้ยใจก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะในวันจันทร์วันที่21วันนี้เนาะแล้วก็ เนี่ยไม่มีอะไรมากนะคะก็คิดถึงทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามากิน ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องค่ะทำง่ายๆวันนี้อยากกินแบบ อะไรง่ายๆที่แบบว่าไม่ต้องแบบยุ่งยากอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เอาง่ายๆสบายๆทุกคน ผักก็เต็มที่ค่ะวันนี้เนี่ยที่จะไปซื้อมาจากเรมาทูสน ก็มีพวกเนี้ยค่ะเนี่ย จอยล้างๆมันแล้วนะคะแต่จอยยังไม่ได้เอาแบบว่าตรงนี้มันออกเนาะ จอยอยากจะกินให้แบบว่ามันได้อารมณ์แบบเหมือนกับเด็ดออกจากใน ที่สวนมาเลยแบบเด็ดกินสดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากได้แบบอารมณ์ feel แบบนั้นเนาะ เนี่ยค่ะเนี่ย น้ำยาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ว้าว น่าจะเผ็ดอยู่ ไม่ได้ใส่อะไรนะคะจะเน้นแบบเครื่องเน้นพวก ใส่กระชายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย นี่ค่ะทุกคน ชิมกันไหมคะ เอาผักให้เห็น จะได้เห็นผัก จะได้เห็นผักเยอะๆเนาะเนี่ย นี่ค่ะ เส้นขนมจีนต้มแบบนี้เลยค่ะทุกคน ใส่แค่ปลากระป๋องกับ แบบทำสูตรเร่งด่วนนะคะทุกคนจะไม่ได้ทำให้ดูนะ แต่ว่าสูตรนี้ก็แบบว่าเป็นน้ำกะทิอะค่ะใส่กะทิด้วย มาค่ะ ขออนุญาตกินมือนะคะ อันนี้ผักอันนี้จอยแบบว่าเอามาวางไว้อย่างเงี้ยจอยก็จะ จอยอยากจะได้อารมณ์แบบว่า เด็ดกินแบบในสวนเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยจอยก็ซื้อมาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ มาค่ะทุกคนมา ไอเนี่ยสปินัท ผักขม อันนี้เป็นผักเสี้ยนดองนอร์เวย์ เด็ดกินคาต้นเลยนะทุกคน หมด ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ